สวัสดีครับ พบกับ Hitachi Realview คลิปรีวิวแบบเรียวๆจาก Hitachi ครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวตู้เย็น Hitachi 2 ประตูรุ่น Super Big ถึงแม้จะเป็น 2 ประตูนะครับ แต่ก็มีความใหญ่จุใจกับตู้เย็น Hitachi รุ่น RV600PWX ครับ
ตู้เย็นฮิตาชิ 2 ประตูรุ่นนี้นะครับ มาในสีสแตนเลส Blade ที่เข้ากันได้กับทุกบ้าน
สี Brilliant Silver ให้ความสง่างาม เรียบหรู โดดเด่นและดูโมเดิร์นครับ
ตู้เย็นฮิตาชิรุ่นนี้มีความจุอยู่ที่ 21.2 คิว หรือมากถึง 600 ลิตรกันเลยทีเดียวครับ ตู้เย็นฮิตาชิรุ่นนี้มีขนาดความกว้างอยู่ที่ 91 เซนติเมตร ความลึกอยู่ที่ 77 เซนติเมตร และความสูงอยู่ที่ 183.5 เซนติเมตรครับ การติดตั้งตู้เย็นนะครับ ควรมีพื้นที่ห่างจากผนังเพื่อระบายความร้อน และอย่าลืมนะครับ เผื่อพื้นที่สำหรับเปิดประตูด้านขวาด้วยนะครับ
อีกหนึ่งสิ่งที่ผู้ใช้ให้ความสำคัญในการเลือกซื้อตู้เย็นนะครับก็คือในเรื่องของการประหยัดพลังงานครับโดยเฉพาะตู้เย็นที่มีขนาดใหญ่นะครับที่ต้องทำงานหนักเพื่อทำความเย็นให้กับของที่แช่ภายในตู้นะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าตู้เย็นฮิตาชิ 2 ประตูรุ่น RV600PWX ได้รับการรับรองด้วยฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 ซึ่งทำให้คุณมั่นใจได้ว่าจะเป็นตู้เย็นที่ช่วยคุณประหยัดไฟได้อย่างแน่นอนครับ เพราะฮิตาชิจัดเทคโนโลยีการประหยัดไฟมาให้คุณอย่างเต็มที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอมเพรสเซอร์อินเวอร์เตอร์ประสิทธิภาพสูง ที่สามารถทำความเย็นได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ก็ยังประหยัดพลังงาน และที่สำคัญนะครับคอมเพรสเซอร์อินเวอร์เตอร์จากฮิตาชิมีระบบ stabilizer ฟรีรองรับกระแสไฟตั้งแต่ 130 ไปจนถึง 300 โวลต์ นั่นหมายความว่าถ้ามีเหตุการณ์ไฟตกไฟกระชาก ในช่วงกระแสไฟดังกล่าว จะไม่ส่งผลกระทบใดๆต่อคอมเพรสเซอร์ของเรา และไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องควบคุมแรงดันไฟฟ้าอีกด้วยครับ อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมาก ๆ นะครับ ตู้เย็นฮิตาชิมีระบบเซ็นเซอร์ตรวจวัดอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำ ทั้งในช่องแช่เย็นและช่องแช่แข็งครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ เรามี TC Sensor ตรวจวัดอุณหภูมิภายนอกตู้เย็น ซึ่งจะทำให้ตู้เย็นฉลาดขึ้นครับ
โดยตู้เย็นจะสามารถรับรู้สภาพอากาศบริเวณที่กำลังทำงานอยู่ หากบริเวณนั้นมีความร้อนสูงกว่าปกติ จะสั่งให้คอมเพรสเซอร์ทำงานเพื่อชดเชยความร้อนบริเวณโดยรอบ แต่หากบริเวณนั้นมีความเย็นกว่าปกตินะครับ จะสั่งให้คอมเพรสเซอร์ลดการทำงานลงครับ
และนี่คือสิ่งที่คุณลูกค้าจะได้ประโยชน์จากการใช้งานจริง และประหยัดมากขึ้นครับ นอกจากคอมเพรสเซอร์อินเวอร์เตอร์แล้วนะครับ ตู้เย็นฮิตาชิรุ่นนี้ยังมาพร้อมกับระบบพัดลมคู่หรือ Duo Fan ซึ่งเป็นการใช้พัดลม 2 ตัวแยกกันทำงาน ตัวหนึ่งทำงานในช่องแช่เย็น อีกตัวหนึ่งทำงานในช่องแช่แข็งครับ ซึ่งประสิทธิภาพในการทำความเย็นนะครับจะดีกว่าตู้เย็นที่ใช้พัดลมเพียงตัวเดียวครับ และที่สำคัญนะครับยังช่วยลดภาระคอมเพรสเซอร์ไม่ต้องทำงานหนัก เพื่อประหยัดพลังงานอีกด้วยนะครับ ตู้เย็นฮิตาชิ 2 ประตูรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับแผงควบคุมการทำงานแบบ Display LED ซึ่งแผงนี้นะครับจะบอกการทำงานของตู้เย็นได้อย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็น
ปรับระดับอุณหภูมิในช่องแช่ให้เหมาะสมกับอาหารที่เราแช่ ทั้งในช่องแช่เย็นและช่องแช่แข็งครับ โหมด Quick Freezing สำหรับเร่งความเย็นในช่องแช่แข็ง ช่วยให้เราแช่แข็งอาหารได้เร็วทันใจ ระบบ Child Lock ป้องกันไม่ให้เด็กมากดแผงควบคุมครับ ปุ่ม Energy Saving เพื่อให้ตู้เย็นทำงานในโหมดประหยัดพลังงาน และมีแถบไฟแสดงระดับการใช้พลังงานให้คุณทราบด้วยแหละครับ
ขอบยางประตูของตู้เย็นฮิตาชิรุ่นนี้นะครับผลิตจากวัสดุที่ป้องกันและยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อรา หมดปัญหาคราบเชื้อราสีดำและกลิ่นเหม็นอับตามขอบยางประตูครับ
ตู้เย็นฮิตาชิรุ่น RV600 PWX แม้จะเป็นตู้เย็น 2 ประตู แต่ก็ใหญ่จุใจครับ เปิดประตูมาก็ประทับใจในความสว่างของช่องแช่ ด้วยหลอดไฟ LED ที่มีอายุการใช้งานยาวนานและประหยัดไฟครับ มีพื้นที่จัดเก็บที่กว้างขวาง สามารถจัดวางของที่แช่ได้อย่างเป็นระเบียบ ซื้อของมากักตุนให้กับทุกคนในครอบครัวได้อย่างสบายไร้กังวลเลยครับ มีพื้นที่วางขวดน้ำข้างประตูขนาดใหญ่ สามารถวางขวดน้ำใหญ่ๆได้อย่างสบายๆครับ จะคุณแม่บ้านสายเก็บ หรือว่าคุณพ่อบ้านสายดื่ม ไหนจะขนมนมเนยของเด็กๆ ตู้เย็นฮิตาชิรุ่นนี้เอาอยู่อย่างแน่นอนครับ
แต่ละบ้านมีไลฟ์สไตล์การแช่ที่แตกต่างกัน ถึงแม้จะอยู่บ้านเดียวกัน แต่ก็ใช่ว่าจะแช่ของเหมือนเดิมทุกครั้งใช่ไหมล่ะครับ และเพื่อเป็นการตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับฮิตาชิจึงออกแบบช่องแช่ ให้คุณสามารถเลือกโหมดการแช่ได้ตามใจชอบ และยังให้คุณสามารถออกแบบอุณหภูมิของช่องแช่ ให้เหมาะสมกับอาหารที่คุณนำมาแช่ได้ง่ายๆด้วยตัวคุณเองครับ
เลื่อนไปทางซ้ายนะครับ เพื่อให้ช่องนี้มีอุณหภูมิเท่ากับ 5 องศา เหมาะสำหรับการแช่ผักผลไม้ที่ช้ำง่ายครับ เลื่อนไปทางขวา เพื่อให้ช่องนี้มีอุณหภูมิเท่ากับ 1 องศา เหมาะสำหรับการแช่เนื้อสัตว์ ละลายอาหารแช่แข็ง หรือต้องการให้เครื่องดื่มเย็นอย่างรวดเร็วทันใจครับ ด้านล่างสุดของช่องแช่เย็น เป็นช่องแช่ผักขนาดใหญ่ ที่ถูกออกแบบมาให้กักเก็บผักผลไม้ได้เยอะ และจัดระเบียบได้อย่างสะดวกครับ
และตู้เย็นฮิตาชิ 2 ประตูรุ่นนี้นะครับยังมาพร้อมกับระบบรักษาความชุ่มชื้นด้วย Moisture Guard โดยแผง Moisture Guard ที่อยู่ด้านบนช่องแช่ชิ้นนี้นะครับจะช่วยป้องกันไม่ให้ความเย็นส่งผ่านเข้าสู่ผักและผลไม้โดยตรง
สามารถรักษาความชุ่มชื้นได้ถึง 90% ผักจึงมีความสดได้ยาวนาน ผักอะไรที่เหี่ยวง่ายๆนะครับ ก็เอามาวางที่ชั้นนี้ได้เลยครับ
เรามาดูกันที่ช่องแช่แข็งกันบ้างนะครับ ช่องแช่แข็งของตู้เย็นฮิตาชิรุ่นนี้นะครับสามารถจุอาหารได้แบบจุกๆกันไปเลยครับ ช่องแช่แข็งของตู้เย็นฮิตาชิ 2 ประตูรุ่นนี้นะครับมีระบบทำน้ำแข็งอัตโนมัติ เพียงให้คุณเติมน้ำสะอาดลงในแท้ง โดยที่คุณไม่ต้องต่อท่อตอนติดตั้งให้ยุ่งยากครับ ตู้เย็นจะทำน้ำแข็งให้คุณอัตโนมัติ โดยที่คุณไม่ต้องเสียเวลาทำเอง และ display ที่บริเวณหน้าตู้นะครับจะคอยแจ้งเตือนในกรณีที่น้ำหมดแท้ง คุณก็เติมน้ำสะอาดลงในแท้งต่อได้เลยครับ รวมถึงนะครับถาดเก็บน้ำแข็งก็มีขนาดใหญ่จุใจ ให้คุณเก็บน้ำแข็งได้เยอะ และมีน้ำแข็งใช้ได้อย่างต่อเนื่องครับ รวมถึงถาดน้ำแข็งของเขานะครับก็สามารถถอดล้างทำความสะอาดได้เพื่อสุขอนามัยที่ดีครับ ตู้เย็นฮิตาชิ 2 ประตูขนาดใหญ่ รุ่น RV600PWX มาพร้อมกับแผ่นกรองขจัดกลิ่นนาโนไทเทเนียม ซึ่งสามารถขจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ รวมถึงแบคทีเรียภายในตู้เย็นได้ โดยไม่ต้องใช้ไฟฟ้าครับสำหรับบ้านไหนที่ชอบกักตุนอาหารนะครับและกำลังประสบปัญหาตู้เย็นแช่ไม่เพียงพอ จนต้องมองหาตู้เย็นเพิ่ม แต่ถ้าจะมีตู้เย็นหลายเครื่องก็ดูจะเปลืองไฟไปใช่ไหมล่ะครับ ลองหันมาใช้ตู้เย็นฮิตาชิ 2 ประตูรุ่น RV600PWX ดูสิครับ เพราะนอกจากจะมีความใหญ่จุใจประหยัดไฟแล้วนะครับ ยังมาพร้อมกับช่องแช่ที่เหมาะกับการแช่ของทุกคนในบ้านอีกด้วยครับ
Hitachi, inspire the next.